สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังไม่จบนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่า ทูตนฤทธิ์โรจน์ซัดพวกสาวกกระดุมเม็ดเดียวดิ้นพล่านแล้วตามด้วยเครื่องหมายตกใจ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินานะครับ นฤทธิ์โรจน์เนี่ยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่านักการเมืองที่เสนอตัวจะเป็นนายกรัฐมนตรี พอมีข้อมูลส่วนตัวของเขาที่ชาวบ้านเขาสงสัยเพราะว่าเขาพูดไม่ตรงกันต่างกรรมต่างวาระ มันย่อมเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของชาวบ้านไม่ใช่หรอครับที่จำเป็นจะต้องถาม แต่นี่กระไรครับเนี่ย กลับถูกสมุนกลับถูกริ้วล้อของเขาเนี่ยพากันออกมาชี้หน้ากล่าวหาว่าคนที่ถามเนี่ยเป็น ไอ โอ กล่าวหาว่าถูกระดมพลมาถามแบบนี้มีอคติในช่วงเลือกตั้งหรือเปล่า โธ่ พ่อคุณ พ่อกระดุมเม็ดเดียว พ่อช่างเปราะบางซะนี่กระไร ก็ไปสร้างเรื่องออกรายการเล่าเองไม่ใช่เหรอครับ การเป็นนักการเมืองในต่างประเทศเนี่ยเขาต้องตอชเขาต้องถึกเขาต้องแกร่งเขาต้องอดทนและพร้อมที่จะตอบคำถามนะครับเขาต้องกล้าที่จะแสดงความจริงใจเขาต้องเคลียร์คำถามของชาวบ้านให้ได้ และที่สำคัญครับ ถ้าเขาเคยทำอะไรที่มันผิดจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ย เขาก็ต้องกล้าที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษกับสังคมโดยไม่ต้องแถไปแถมาให้เสียเวลาหรอกครับ ตอนนี้เข้าใจหรือยังล่ะครับ เวลาที่ตัวเองและเลี้ยวล้อลูกสมุนรวมทั้งบรรดา ไอ โอ ต่างๆไม่เว้นแม้แต่การใช้ข้อมูลบิดเบือนหลอกเด็กอายุสิบกว่าขวบให้ออกมาก้าวล่วงสถาบัน ไอ โอ ต่างๆที่ระดมกันออกมาสร้างเหตุการณ์ต่างๆทางการเมืองเนี่ย เมื่อผลกรรมเหล่านั้นมันถูกย้อนกลับมาถึงการกระทำของตัวเองบ้างแล้วจะรู้สึกยังไง นักการเมืองที่ดีๆเนี่ย เขาจะพูดจาอยู่กับร่องกับรอยบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับเพราะว่าความจริงเนี่ยจะพูดกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ และเขาก็ยืนสู้สิ่งต่างๆได้อย่างสง่าผ่าเผยเป็นที่นิยมของชาวบ้านได้ด้วยตัวของเขาเอง